สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำการเก็บเกสรให้ท่านผู้ชมได้ชมนะคะ วันนี้เรามีบอนสีนางเสือดาวค่ะ นี่เลย เกสรแบบอลังการมากเลยค่ะ เยอะมากเลย เราก็จะมาทำการเก็บเกสรก่อนนะคะ อันนี้เป็นอีกแบบหนึ่งที่เราจะมาทำให้ท่านผู้ชมได้ดู นี่เลยค่ะ เราก็ตัดตรงคอนะคะ กะแค่ตรงขอบสีขาว และเราก็ตัดเลยค่ะ เราจับที่หุ้มดอกไว้นะคะ อย่าให้เขาหลุดออกจากกัน เพราะว่าในนั้นจะมีเกสรร่วงลงไปด้วย นี่เราตัดออกมาแล้ว เดี๋ยวเราจะมาทำการเก็บเกสรนะคะ นี่เลย เปิดฝากระปุก ตลับยาหรืออะไรก็ได้นะคะ ที่มีสีทึบค่ะ เพราะว่ามันจะทำให้เกสรของเราไม่โดนแสงนะคะ และเราก็รูดลงไปเลย เกสรอยู่ตรง รูดลงไปอยู่ที่กาบใบนะคะ แต่ตรงปลายนี่นะคะ แหลม เราก็เด็ดออกนิดนึง เพื่อที่เราจะรูดเกสรลงไปใส่นั่นได้ แล้วเราก็รูดลงไปเลยค่ะ เขี่ยเขี่ยเขี่ยลงไปให้หมดเลยนะคะ ไม่ต้องให้เหลือติด เพราะว่าเกสรจากนางเสือดาวนี้เราจะไว้ผสมกับเกสรดอกอื่นค่ะ ต่อไปก็จะเป็นเกสรลูกไม้สายดาร์ก ลูกไม้สีเข้มค่ะ เดี๋ยวเราจะเก็บนางเสือดาวไว้ผสมกัน นี่เลยเรียบร้อยค่ะ ปิดฝาแล้วเรานำไปเก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ ช่องแช่ผักข้างล่าง สามารถเก็บได้ประมาณ 1 เดือนค่ะ และนี่ก็คือที่เหลือนะคะ เกสรตัวเมียจะอยู่ข้างล่าง เราจะมาทำการตัดค่ะ วันนี้จะติดติดขัดขัดนิดนึง เพราะว่ามีดคมที่เราใช้น่ะ พอดีมันหายไป มันก็เลยไม่ค่อยคม เราก็ต้องใช้ความพยายามนิดนึง เพราะว่าต้องค่อยๆตัดค่ะ เพราะเดี๋ยวมันจะโดนก้านดอก ก้านเกสรตัวเมียนะคะ มันจะทำให้เราเสียดอกบอนสีดอกนี้ไปเลย ค่อยๆตัดนะคะ ค่อยๆตัดไป วันนี้มีดเราไม่คมก็เลยมีปัญหานิดนึง ทำอะไรก็ไม่ค่อยถนัด แล้วก็ นางเสือดาวเราต้นใหญ่มาก ก็เลย ยากนิดนึง แล้วก็ต้องระวังให้มากๆเลยค่ะ นี่เลย เราก็ตัดออกมาแล้ว นี่คือหน้าตา ตัวเมียนะคะ อยู่ข้างล่าง เราก็ ตัดแต่งตรงโคนนะคะ ให้มันแบบเป็นร่องลึกลงไป พอเวลามีน้ำออกมานะคะ มันจะย้อยไหลออกลงไปตามนั้น มันจะทำให้น้ำไม่ขัง นี่คือเทคนิคดีๆอีกเทคนิคหนึ่ง ตัดเรียบร้อยเห็นไหมคะ มันก็จะมีเกสรตัวผู้ติดอยู่ ที่มันร่วงลงมาค่ะ เราก็เอาพู่กันนะคะ พู่กันที่เราปาด เขี่ยเกสรตัวผู้ใส่กระปุกเมื่อกี้เขาจะมีเกสรติดอยู่ แล้วก็เอามารูดเลยค่ะ มาป้ายเลย ปาดจากข้างล่างขึ้นข้างบนนะคะ ปาดให้รอบ เพื่อที่เขาจะโดนเกสรตัวผู้ ทุกที่ของตัวเมียนะคะ ตัวเมียจะได้โดนเกสรตัวผู้ นี่ก็คือ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เป็นอันสำเร็จ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ